สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
มื้อนี้น้องจะคุ้นมากจ้าจ้ามื้อนี้มากินอั่นปลาลุยสวนผลไม้เฮ็ดเฮ็ดเองนะคะนี่น้ำยำผลไม้อันของชอบเจ้าคุณปลาตัวบักใหญ่ปลาตัวนี้โลนึงอะโลโลกว่าๆพุ่นล่ะหนึ่งกิโลเต็มๆ
กินยังไงล่ะ
ลูกชายถามว่ากินยังไงแม่เฮ็ดเองมีน้ำยำเนี่ยอย่างอลังการมาก
ลืมละ ยังเทไม่หมดเหรอ
อืมยัง
พอแล้ว
จะมีอันผลไม้จะมีมีแอปเปิ้ลนะมีแอปเปิ้ลมีองุ่นมีลูกพลับแล้วก็อะไรอะไรวะสาลี่
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลนะ
แอปเปิ้ลเอาแล้วเราสิใส่อันแตงกวาจักหน่อยด้วยจ้ะเป็นเมนูของโปรดจากคุณหน้าคือขาวเลยบัดนี้ถึงเนื้อแตกห่อนผลไม้เต็มเลยเอาจานรองไม่มีเลยเอาจานรองเดี๋ยวคุณสวยก่อนแล้วเวลาเนื้อปลาเห็นบ่เคลียร์เคลียร์ผลไม้ออกเป็นเมนูไดเอทกินแล้วบ่อ้วนปลานี่เอาไปทอดก่อนนะคะทอดทอดให้กรอบบ่บ่ต้องกรอบแห้งก็ได้พอดีพอดีน้ำยำก็สิเฮ็ดโลดอกเปรี้ยวหวานน้ำยำอืมอืมเดี๋ยวแม่ตักให้อืมแกะแบบมันตักปลาเลยกินเมนูเมนูนี่บ่อ้วนมันก็กินเอียงหน้าเข้ามากล้องหรอกอืมอืมกล้องเป็นหลอกหยอกตักน้ำยำไปให้มันฉ่ำๆเอาไว้ปลามาแม่แกะให้แกะปลาลูกไส้กันมากินหาหน้ามากินให้
ได้
มากไหม ผลไม้ทั้งที่หลาย ไปไว้ข้างนี้ เขาไปซื้อกินน้ำร้านตัวละสองร้อยห้าสิบเลย เอามือจับไว้จับหัวปลาอืมเอามือแกะ อืม ไม่ได้ ดีเสียใจกับความ อาจารย์มัน ก้างก็เขี่ยไปตรงนี้จะกิน มันจะบ่เผ็ดได้ คือให้เหรอ มึงแมวฮะมึงแมวอะไรมึง เอามาจาน อืม เท่ายำถือที่ท่านได้เหรอเผ็ดอยู่ มันเป็นองุ่นแอปเปิ้ล แตงกวา ลองไปกินมึงนะจัน ปลาลุยสวนผลไม้ เป็นมืออย่างนี้ก็ นี่ป่า แต่คนบ่หนาว กินอย่างเดียว หางหน้าเขามากิน